เองรีบออกมาอย่าให้แม่เจ็บหลาย
นั่นแหละ
ออกมาเร็ว เอาหนึ่งสองสาม
เร็ว
เร็ว
ออกเร็ว
เบง เบง
บืด บืด
ง่ายๆออกง่ายๆนะ
บ
เราก็นึกืว่าเขาจะยังเอาไว้ข้างหลังอยู่เมื่อกี้เห็นเป็นส่งตัวผู้จูงไป
ด
ยายว่ามันเป็นอะไรร้องมากเลยคือ
มันจะคลอดลูก
เสียงลูกอยู่
กระวนกระวายมันปวดท้อง
มันปวดท้องมันจะคลอดลูก
ตอนยายลงมา เห็นแต่ไอ้เมือกมันออกมาแล้วนะพอแต่ มันก็ลุกเพราะว่ามันนอนอีกทีหนึ่งบอกว่าให้เบงเบงก็เลยออกอัดขาไอ้ดำมายายนึกว่าปากมัน
มันออกไปข้างนอก เมื่อกี้แล้วก็เอาเข้ามาคืน
อืม
เดี๋ยวมัน
มันปวดเลย
คลอดแล้วมัน ขี้เกียจ
ลำบาก
อุ้มลูกมันกลับเข้าคอก
เออใช่ใช่ใช่
มันอาการมันจะคลอดจริง
ทีนี้ก็เจือมหวัง ลีหนูเจือม
ให้มันอยู่ในคอกให้มัน
เบงอีกสิ
ไม่ใช่ขามันบ่อยู่ข้างในมดลูกอ่ะ
นี่ไอ้ขาวเนี่ยไอ้ขาวขาวนี่สงสัยขามันแล้วมันหุ้มอ่ะ
อ่า ขามันมาก อ่านี่มันยังหุ้มอยู่
นี่ขามันอ่ะมันหุ้มต้องแกะให้ออกเลยสิ
เออขามันโผล่แล้วด้วย
ฮะ
แกะให้ออกสิ
จริง
ไอ้ขาวนี่แหละขามัน
เฮ้ย
เออแม่ก็ถ่าย
นู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีกเบ่งอีกหนึ่งหนึ่งเออทำไมมันทะลุอะไรไม่เคยเป็นอย่างนี้
แม่ก็ถ่ายเกี่ยวสมดา
มันเป็นอย่างนี้แหละ
เพราะมันไม่
เออ
วัวทุกตัวมันเป็นอย่างนี้แต่เพียงตัวนี้ยังไม่แตก
แตกนะ ลูกขามันจริงๆ
ขาเขาจริงๆด้วย
เออหนวดข้างลึกย่างกับขามัน
<laughs>
นั่นน่ะ
จ้ะ
วัวคลอดลูก
โอ้โอ้โอ้ยายทับไปคืนขาจริงๆด้วย
ขาเขาจริงด้วย
เออขาจริงๆเลย
ขา นี่วัวคลอดลูกครับวันนี้
ขาหลัง ไม่แตกเลยมันทำไม่แตก
เออคลอดมาเร็ว
อยาก เออเจ็บ เจ็บ
ว่าร้อนจนเมื่อเช้า
ก็ยายยังไม่ตื่นเนาะยายนอน
อ่ะเดี๋ยวถื อกล้อง
ๆบางทีมันจะตะกรุบแค่วันที่3นี่เห็น หลงสงสัยหลงเนาะก็แล้วถ้า
เออมันก็หลง
จามแบบอยู่นะ
ตรงเดือนนับผิดเดือน
มันต้องมันต้องมันต้อง
นับผิดเดือน
มันต้องมาอย่างนี้
ตอนรอบแรกที่ดูเขา
อันนี้มือวันที่3มันก็นี่
แต่ปกติไอ้ตรงขามันไม่เคยออกสีขาวอย่างนี้นะที่ของยายเนยมันไม่เคยเห็นนะ ยายกลัวมากเลยที่ มันจะออกมันออกเนี่ยแต่ เออเนี่ยนายก็กดไอ้สีขาวออกไปกดให้มันแตกอ่ะ
ปลดเชือกปลดเชือกให้
จะทำ
<laughs> ให้มันออกเองไป <laughs> เออ
เอง ออกเองไป
เนี่ยดูมัน
โอ
ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย
้
มันไม่ยอมแตกสักทีอ่ะ ถ้ามันแตกก่อนมันก็ดีนะน้ำคลำมันไม่ท่วมจมูกไอ้ลูกเขา โอ้ยเอาเบ่งเสียหนึ่งสองสาม เจ็บมากเนาะ น้ำตาไหลเลย น้ำตาไหลเล
สงสัยจะตัวผู้
ย
สงสัยติดหลัง
โอ้ ยเจ็บมากเล
เออ
ย
ออกมาเร็วเร็วออกมาเร็ว
อ่ะหนึ่งสองแล้วรีบออกแล้วหนึ่งสองเอ็งอยู่เฉยๆเอ็งก็เบ่งว่าหนุ่มมันแตกแล้ว เอาเร็วๆๆเอ็งน้ำมันไหลออกมาปิ๊บตะกี้นะ
เจ้าบุกเลยมั่ง
เอ็งอย่าทำแบบนั้นเอ็งก็ยืนอยู่เฉยๆเบ่งเลย เอาเบ่งเบ่งยืนเฉยๆมันเก่ง
เออกองเชียร์กองเชียร์เยอะลูกอ่ะ
หนึ่งเร็ว
เร็ว อ่ะ เขายัง
เอาหนึ่งอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เขา ยังปวดเบ่ง
รีบมาเออขามันจริงแหละมือ
ขาก็ขาขาวตอนมันนอนขามายาวพอมันลุกมันก็ก้าวขึ้น
<laughs>
ของเลย เอ็งอยู่เฉยๆแล้วเบ่งนู่นเข้าไปคืนแล้วเองเบ่งก่อน
นะไปชื่อเราไปสลับมือกัน
ลูกหอย
เออ
น้ำตาไหลเล
มันจงใจโคเข้า
ยสงสารเขา ลูกขาเข้าไปลุกแล้ว เอ็งนอนที่เอาทางนั้นนอนสิ นอน ลูกขามันลงเข้าไปแล้วรุนทางนั้น
วนจน
มันวนอ่ะ นู่นขามันเข้าไปคืนแล้วอ่ะเอ็งรีบออกมาเอ็งเข้าไปทำไมคืน
<laughs>
เร็วออกมาเร็ว นี่ มันฉีกอะ
เขาคันเขาคัน
ถ้ามันนอนมันก็จะได้โผล่มาเยอะ
เดี๋ยวเขาก็นอน
อึกอ่ะอึกก่อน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 
อ้าวช่วยเร็วๆ
อึกอึก
อื
อึก
อ
นิ่ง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 
ลูก
อึกนิ่งนิ่ง ตอนก็เราแจ้มา
ฮะ
ก็ไปแม่
หน่อย
นี่มันวนอย่างนี้นะ
มันบดนี่แหละ
ว่ามันเป็นกับวัวเนาะ
แล้วแต่วัว
ใช่ชีวันมันชอบนอนเฉยๆ
อืม
เจ็บนอน
เดี๋ยวมันก็นอน
แต่ปกติมันไม่เป็นอย่างนี้นะ
ฮะ
ปกติมันไม่เป็นอย่างนี้นะ ไอ้สองตัวก่อนหน้านี้น่ะ
มันไม่เป็นอย่างนี้นะ
อืม หรือเราไม่เห็น
ไอ้ที่ลูกมันตายนั่นมันไม่ มัน คลอดก่อนบ่มันออกก่อน
คลอดคลอดคลอดในนาไม่เห็นคลอดแล้ว ที่คลอดในนานู่นน่ะ
โอ้ยที่ตาย อะไรเร็ว ไอ้ที่มันมาช่วยเร็ว น้ำตามันไหลแล้ว เออ มันเป็นน้ำตา
อ้าวนอนเบ่งแล้วลูกเออ เออนอนเบ่งว่ะ
ไม่ใช่ขาหน้าเอาขาหน้าตัวที่งบอย่างนี้ขาหน้าเนาะ นี่มันงบนี่
เออนอนเบ่งแล้ว
นอนนอนมาเยอะแล้ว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 
เดี๋ยวเขาอยากออกแล้ว
เอ็งอย่าวนหวะ เอ็งอย่าวนหวะ เออกลัวบ้างที่ตรายเจ็บบานไม่มันเจ็บไว้เนาะ อืม มันติใช้คือจะตรายบ้านนกจับบานอย่างในโนไม่บอกจับแล้วพอ เนี่ยจ้าจ้าเองเรียกมีออยจับอย่างว่าบางไทยเคยทักคลาคลาเว้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ปูไปคลาคลาอยู่หน่อยจับ
เออเอาเอาเบ่งแล้วลูกเออ
โอ้
เออ
งับ
เบ่งแล้วเบ่งอื
อ ดมาเออมาแล้วมาแล้วเออ
ด เร็ว ช่วยเบ่งเลยโอ้ย
เออมาแล้ว
มาแล้ว อีกสองทีครับ
ครับครับครับ ครับ
เออเบ่งไปลูกเบ่งไปเนาะเนาะ
เออเพราะมันเคยเห็นมันติดขาวอย่างนี้นะปกติจะหามามันไม่ได้ติดแต่ขาวนี้ไอ้เนี่ย